ลุ้นนะครับ แล้วก็เอาโทเค็นมาแลกได้ทุกชิ้นเลย อยู่ที่เราว่าเราจะเอาชิ้นไหนนะครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะ วันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมเอาโทเค็นมาแลกของฟรีนะครับนะครับ ซึ่งไม่ใช่แลกของฟรีแหละต้องใช้เพชรแล้วก็เอามาแลกของนะครับ มา ดูกันนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดนี่เลยนะครับผมนี่เลยหันษาเจ้าป่าน้อยนะครับ กิจกรรมปลาคาร์ฟนั่นเองนะครับ ก็เป็นโทเค็น เหรียญแฟชั่นสีชมพูนะครับ ก็ชุดแรกก็คือชุดนี้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับ ถ้าใครเล่น Free Fire Max มาก่อนจะเห็นนะครับ มันมีทั้งชุดผู้ชายและชุดผู้หญิงนะไทยมาชุดผู้หญิงก่อนนะครับแล้วก็นี่เลยชุดของ creator ตอนนั้นนะครับ เซตกังฟูดากอนนะครับ สวยมากๆนะฮะ แล้วก็เป็นเซตของ เหมยฟง ไม่ <laughs> ใช่เหมยฟงนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ เซตที่ผู้หญิงชอบใส่นะครับโทเค็นมาแลกนะ แล้วก็นี่ สีแดงนะฮะ แล้วก็ชุดฟรีสีม่วงนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชุดด้วยกันนะครับ โคตรเยอะ แล้วก็มีสิทธิ์ ลุ้นนะครับ แล้วก็เอาโทเค็นมาแลกได้ทุกชิ้นเลย อยู่ที่เราว่าเราจะเอาชิ้นไหนนะครับ นะครับ 50 60 80 80 100 นะครับโอ้โห มีกระเป๋าด้วย แล้วมีกล่องด้วยนะครับ กล่องเป็นกล่องนินจานะครับ กระเป๋าก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ เอาเรื่องนะครับ หายังไงโทเค็นนะครับ ไม่ใช่อยู่ใน Lucky Royale นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้มี2อันใช่ไหมทุกคนนะครับ ไม่ใช่นะครับ มาดูนะครับ อยู่ตรงร้านค้าเด้อ แล้วก็อาวุธ แล้วก็กล่องนะครับ คลิกตรงที่กล่องนี่ รับแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม โอ้โห5ชิ้นนะครับ5ชิ้นสีทองทั้งหมดเหรอโอ้โห โคตรสวยดีครับทุกคนนะฮะ แบบนี้เลยชุดโอ้โหมีโอกาสออกด้วยนะครับ ชุดอยู่ตรงนี้ นี่แว่นม่วงนี่อยากได้แว่นม่วงนะครับ ตอนนี้ใส่แว่นทองอยู่นะฮะโอเคเลยนะ แล้วก็มีโทเค็น10 5 2 1นะ เราจะซื้อลงทุนสัก เท่าไหร่ดี500 200 1,000 เพชรละกันนะมา 1,000 เพชรมีส่วนลดไหม โอเค สวยซื้อมาก่อนนะครับสัก20กล่องมาโอเค20กล่อง250 500สัก 1,000 เพชรมา40กล่องนะครับทุกคนเราจะลงทุนโอเค มา ไม่เราได้มาแล้ว40กล่องนะฮะชุดต้องมาแล้วมาปุ๊บ1นะครับ1นะ โอเคอยู่โอเคอยู่ เฮ้ย มีเลือกแบบนี้เหรอ6ป่ะ ไม่ออกครับทุกคน แล้วก็ทีละ10นะครับขอ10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 เลขนำโชคมาหน่อยชุดเถอะ หัวในหัวของเมยฟางนะครับ โอ้โหอย่างนี้นะครับอ่ะ23ไปเลยนะครับ อีกสักนิดหนึ่งนะครับ อีกสัก2กล่อง ไปเลย ในโทเค็นแค่นี้แล้วก็อีก2กล่อง ไป4โทเค็นนะครับ ชุดนี้ไม่ออกเลยทุกคน โอ้โหได้แค่เสื้อผมก็พอใจแล้วนะจริงๆนะครับอ่ะ ตามนี้นะครับก็ เสื้อ ชิปนี่ทุกคนเห็นไหม สวยขึ้น นี่ดูนะครับถาวรเดอร์นะฮะได้ถาวรเดอร์นะครับ เอามาแลกนะครับหมดไม่เยอะนะครับผมบอกเลยว่าหมดไม่เยอะจริงนะครับได้มาค่อนข้างโชคดีเลยแหละนะครับนี่61โทเค็นใช้ไปแค่1,000 เพชรโอ้โหโคตรดี โคตรดีนะครับโคตรดีเลย บอกตรงๆเลยว่าอย่างดีนะครับ อันอื่นๆผมก็มีหมดแล้วเนาะผมก็ขอไม่สุ่มแล้วกันนะฮะตัว EVO ก็อีก2วันนะครับเดี๋ยวเป็นอะไรใหม่ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับเก็บเพชรไปก่อนตั้ง 1,000 นะครับไม่กักนะไม่กักนะครับอันนี้คือได้มาแล้ว3ชุดแล้วนะครับโอ้โหโคตรดวงโคตรดีอะครับทุกคน 1,000 เพชรผมได้เสื้อมานี่ผมชอบเลยนะครับ โอ้ชอบเลยนะฮะ จริงนะฮะได้หัวเหมยฟางแล้วก็ได้เสื้อของตัวนี้ แล้วก็ได้รองเท้าของตัวนี้แล้วก็ได้เสื้อของตัวนี้โอ้โหอย่างแจ่มเลยกางเกงไม่เอานะครับกางเกงไม่เอาไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ได้เสื้อมาแล้วก็คุ้มแล้วนะครับโอ้โห จุดประสงค์คือผมอยากได้ชุดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ บอกเลยว่าดีจัดๆเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับกิจกรรมไหนหลายคนยังไม่ได้ทำก็อย่าลืมทำนะครับไม่ใช่อย่ารีบนะครับลืมทำนะครับก็ ตอนเล่น Free Fire คุณใช้อินเทอร์เน็ตแบบไหนนะครับใช้ Wi-Fi บ่อยที่สุดนะฮะคุณเล่นว่าเว็บวีดี Free Fire ช้าเอ้ยผมว่าช้านะ ผมว่าช้านะครับ กรุณาเลือกแบบเมนูกิจกรรมวงล้อส่วนลดที่ชอบนะครับโอ้นะฮะก็ถือว่าสวยนะแบบไหนแบบไหนที่เราชอบใช่ไหมผมชอบแบบนี้นะครับ กรุณาเลือกแบบกิจกรรมเมนูนะครับก็สีแดงเนาะผมชอบ นี่ ผมคิดว่ากิจกรรมล็อกเป้าช้า ยากแค่ไหน ล็อกเป้าช้าเนาะ ปกติแล้วกันง่าย จะ เฮ้ยนี่ยากนี่ยาก หงายการ์ดรับไอเทม อันนี้ง่ายนะครับ ผมคิดว่า Gravity Up Level ยากแค่ไหนเฮ้ยอันนี้ยาก ผมคิดว่าวงล้อส่วนลดยากแค่ไหนง่าย ผมคิดว่าตำนานนักรบคาบุกิยากแค่ไหนโอ้โหนี่ง่ายนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ให้ เท่าไหร่ดีผมได้ยากมากผมให้2นะครับ <laughs> อันนี้ผมให้เต็มนะครับ แล้วอันนี้ผมก็ได้ง่ายผมให้เต็มนะครับอันนี้ผมได้ยากผมให้2 3อันนี้ผมได้ง่ายให้เต็มนะครับ อันนี้ให้เต็มนะครับผมชอบมันได้ง่ายนะครับปุ๊บ อันนี้ก็ยากนะครับผมให้2นะครับอันนี้ก็ชอบนะครับได้เต็มไป อันนี้ก็ชอบใส่ฟรีนะครับเต็มไป อันนี้ก็เต็มนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมส่วนลดอันนี้ก็ได้ยากผมให้2นะครับอันนี้ผมชอบนะครับให้เต็มเลย แล้วก็อันนี้ผม ได้ยากผมให้3นะครับแต่เมนูที่คุณชอบมากที่สุดนะฮะซื้อ1แถม2นะครับวงล้อส่วนลดราคาโบโค เราจะเลือกอะไรก็ได้นะครับอยู่ที่เราเนาะ ราคาโบโค ตลาดนัด Free Fire ผมชอบตลาดนัดครับทำไมถึงชอบไปดูกิจกรรมนี้เลือกได้3อันมีส่วนลดเยอะ แล้วก็นี่ นี่ นี่นี่นี่เรามา 75% แล้วทุกคนเราก็ติ๊กติ๊กไปนะครับอ่ะอย่างนี้นะครับติ๊กให้ครบนะครับ นี่เราชอบอันไหนนะครับก็จัดเลยนะครับนี่โคโน่โคโน่นะครับนี่ นี่ อยู่ที่เราว่าเราจะให้กี่คะแนนนะครับ เนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างเด้อนะครับนี่ กิจกรรมครั้งก่อนมันคุ้มจริงๆนะครับทุกคนนะฮะปุ๊บอย่างนี้นะครับ ปุ๊บอย่างนี้ อันนี้ให้เต็มนะครับสายฟรีให้เต็มอยู่แล้ว ไม่ใช่นี่เท่าไหร่